สวัสดีค่ะ หอผู้ป่วยอุ่นใจยินดีต้อนรับค่ะ หอผู้ป่วยจิตเวชเด็กและวัยรุ่นให้บริการแบบผู้ป่วยใน แก่ผู้ป่วยจิตเวชเด็กและวัยรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ที่มีปัญหาสุขภาพจิตและจิตเวชยุ่งยาก ซับซ้อนในระดับตติยภูมิขั้นสูง โดยเป็นบริการเฉพาะทางสำหรับผู้ป่วยจิตเวชเด็กและวัยรุ่น ร่วมกับการดูแลสุขภาพจิตครอบครัว เกณฑ์การรับผู้ป่วยของหอผู้ป่วยอุ่นใจมี หก ประเภทหลักดังนี้ หนึ่ง รายที่มีปัญหาพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรง สอง กลุ่มโรคความผิดปกติทางอารมณ์ เช่น ซึมเศร้า อารมณ์แปรปรวน สาม ปัญหาการติดเกมรุนแรง สี่ โรคความผิดปกติเกี่ยวกับความประพฤติ ดื้อ ต่อต้าน ห้า ปัญหาการไม่ไปโรงเรียน หก ในรายที่ได้รับการถูกกระทำความรุนแรง และโรคจิตเวชอย่างใดอย่างหนึ่งที่มีโรคร่วมทางจิตเวช การดูแลผู้ป่วยแบ่งออกเป็น สาม เวร เวรเช้า เวรบ่าย และเวรดึก เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป้าหมายการดูแลผู้ป่วยมี สี่ ด้านคือ หนึ่ง ผู้ป่วยปลอดภัยจากอาการทางจิต และพฤติกรรมก้าวร้าว สอง รับรู้คุณค่าในตนเองเพิ่มขึ้น สาม สามารถปรับตนเข้าสู่สังคมได้ และ สี่ มีคุณภาพชีวิตระดับดีขึ้นไป เมื่อติดตาม สาม เดือนหลังจำหน่าย ดังนั้นหลักการดูแลของหอผู้ป่วยอุ่นใจ จึงมีทั้งการดูแลทั่วไป ด้านกิจวัตรประจำวันของผู้ป่วย และการส่งเสริมผู้ป่วยให้รับผิดชอบด้านกิจวัตรประจำวันของตนเอง ดังที่ปรากฏในตารางนี้นะคะ และมีการดูแลพยาบาลที่อิงหลักฐานเชิงประจักษ์ ครอบคลุมด้านร่างกาย จิตใจ สังคมของผู้ป่วย โดยแบ่งเป็นการดูแล สาม ระยะ คือ ระยะ Acute Phase เป็นช่วง สามถึงห้า วันแรกรับ ระยะ Intermediate Phase เป็นช่วงการฟื้นฟูจิตใจสังคม ระยะ Long Term Phase เป็นช่วงการเตรียมจำหน่าย และติดตามหลังจำหน่ายภายใน สาม เดือน การดูแลพยาบาลที่อิงหลักฐานเชิงประจักษ์ดังกล่าว จึงมีการทำกระบวนการ Case Formulation เพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับผู้ป่วย สี่ ด้าน คือ หนึ่ง ปัจจัยนำที่ทำให้เสี่ยงต่อการเจ็บป่วยทางจิต สอง ปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการทางจิตครั้งนี้ สาม ปัจจัยที่เสริมให้อาการไม่หาย และ สี่ ปัจจัยปกป้องที่ทำให้สามารถปรับตัวได้อย่างเหมาะสม จึงนำมาสู่การเข้าใจผู้ป่วยอย่างครอบคลุม ทั้งด้าน ไบโอ ไซโค โซเชียล และการวางแผนการพยาบาลได้ตรงตามปัจจัยที่เกี่ยวข้องรวมทั้งอาการและพฤติกรรมที่ปรากฏ การดูแลรักษาพยาบาลใช้แนวคิดทฤษฎีที่สอดคล้องกับปัจจัยเสี่ยง ปัจจัยกระตุ้น และการจัดการกับอาการปัญหาพฤติกรรมได้แก่ Self Management Program ที่เน้นช่วยผู้ป่วยจัดการปัญหาพฤติกรรมและอารมณ์ โดยใช้ Personal Action Plan เป็นเครื่องมือ ซึ่งผู้ป่วยมีส่วนร่วมและการเสริมสร้างแรงจูงใจ ร่วมกับการส่งเสริมการรับรู้ศักยภาพในตนเอง Satir Model เพื่อฝึกผู้ป่วยสามารถตั้งคำถาม สำรวจใจตนเองได้ สามารถเปลี่ยนแปลงการรับรู้ความคาดหวัง ให้สมเหตุสมผล และอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง รวมทั้งสามารถรับผิดชอบอาหารใจของตนเองได้ Cognitive Behavior Therapy เพื่อช่วยให้สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดอัตโนมัติทางลบ มีวิธีคิดเชิงบวก Motivational Enhancement Therapy เพื่อส่งเสริมผู้ป่วยให้สามารถพูดข้อความที่จูงใจตนเองในการตระหนักในปัญหา พฤติกรรมของตนเอง การกังวลกับปัญหา ในการใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสมกับสุขภาพร่างกาย จิตใจ และสังคม กระตุ้นให้แสดงความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวก สุขภาพจิตศึกษาอิง Satir Model สำหรับผู้ปกครองเพื่อให้ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับโรค อาการ และการรักษา รวมทั้งดูแลจิตใจของผู้ป่วยและผู้ปกครอง นอกจากนี้ยังมีการใช้แนวคิดหลักการแก้ไขปัญหา การให้คำปรึกษามาตรฐาน และการทำครอบครัวบำบัด การดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหายุ่งยากซับซ้อน จำเป็นต้องมีสหวิชาชีพเข้ามามีส่วนร่วม โดยแพทย์พิจารณาได้แก่ กิจกรรมบำบัด กายภาพบำบัด การศึกษาพิเศษ พฤติกรรมบำบัด ทันตกรรม ดนตรีบำบัด ศิลปะบำบัด เป็นต้น ตัวชี้วัดสำคัญของการดูแลผู้ป่วยของหอผู้ป่วยอุ่นใจ หนึ่ง ปลอดภัยจากการถูกทำร้าย สอง ปลอดภัยจากการทำร้ายผู้อื่น สาม ปลอดภัยจากการทำร้ายตนเอง สี่ การรับรู้คุณค่าในตนเองมากขึ้น ระยะเวลาวันนอนเฉลี่ย สิบสี่ วัน ผลการประเมินคุณภาพการดูแลหลังจากเปิดให้บริการหอผู้ป่วย พบว่าผู้รับบริการพึงพอใจร้อยละ เก้าสิบแปด และบรรลุเป้าหมายตัวชี้วัดทั้งสี่ด้าน
ทีมการดูแลของหอผู้ป่วยอุ่นใจ มีความภาคภูมิใจและมุ่งมั่นในการดูแลผู้ป่วยจิตเวชเด็กและวัยรุ่น ตามมาตรฐานวิชาชีพ และมาตรฐานโรงพยาบาลคุณภาพ เพื่อให้ผู้ป่วยและครอบครัวได้รับการดูแลที่ดีที่สุด และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณครับ